เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มานำครับมื้อนี้ ใส่ขึ้นครับ ต่อดินครับ แต่เอานกต่อมาวางใส่เพนียดครับ นี่ครับ ขึ้นมีหลายๆ บ่ติดครับ มาเหยียบเพนียดครับพี่น้อง ขนเต็มหมดเลยครับ ตัวเก่าที่เคยมาตามตอนนั้นนะครับ ที่เอานกต่อลำโพงมาใส่ครับ ที่คารมครับ โอ้ ทำมือนะผมใส่พู้นครับ พู้นครับ ต้นพู้นครับ ที่เคยลงคลิปไว้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตายเพนียดครับ นี่ครับ ขึ้นมีหลายๆ บ่ติดครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นนี่ยังหลายเลยครับ บ่ติดครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ ขึ้นนี่ครับ นี่ครับ เต็มไปครับพี่น้อง ในก้อนหินก็ขึ้นไปเหยียบอยู่นะ แต่บ่เหยียบทางแล้วครับ พู้นครับ ขึ้นอีกชุดหนึ่งครับ ลังขึ้นอยู่พู้นครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ คารมครับ แก้แค้นได้แล้วครับ เจ้าด่างครับ นกลูกผสมป่าครับ ใช้ได้ครับพี่น้อง เรียกนกลงดีครับ ทีแรกมันก็บ่ขันหรอกครับ ผมเปิดลำโพงล่อให้นกป่ามา มันเห็นจั่งขันครับ เพิ่งเคยเอาลงดินครับ ก็สิหัดต่อดินนะครับพี่น้อง นี่ครับ สองหน้าจัดให้แล้วครับพี่น้อง ก็เฮ็ดเองครับ เพนียดก็พอใช้ได้ครับ บ่งามปานใดครับ ไม้ประดู่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตีนเขาคือเก่าครับ ฟาร์มม้าครับ ติดเขาลำไปดกครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สำเร็จเนาะครับ เฮาก็จัดแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ลายงามครับ นกภูเขาครับ ลายใหญ่ลายงามครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตจับนกออกนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมลงครับ โอเคครับพี่น้อง จัดแล้วครับ